สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับคนวันอาทิตย์วันนี้นะคะ สื่อนำโชคมาจากอายุพ่อค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคุณพ่อนะคะของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะจ๊ะหรือถ้าหากว่าคนวันอาทิตย์นะคะไปงานไปทำบุญมานะคะได้เสี่ยงเซียมซีมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ไปเสี่ยงเซียมซีเลขจากเซียมซีค่ะจะให้โชคกับคนวันอาทิตย์นะจ๊ะเลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ในวันที่หนึ่งหรือวันพรุ่งนี้ก็คือห้าสี่สามแปดหนึ่งนะจ๊ะห้าสี่สามแปดหนึ่งเป็นเลขเด่นเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์เลขสองมาเลยค่ะวันจันทร์เลขสองช่วงนี้เป็นช่วงของการสรุปตัวเลขนะคะเลขโชคในวันพรุ่งนี้ของคนที่เกิดในแต่ละวันนะช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์ค่ะคนวันจันทร์เขาบอกว่าคนวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่นะจ๊ะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคุณแม่หากคุณแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านคือสื่อนำโชคให้กับคนวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้แล้วก็ให้ซื้อกับผู้หญิงผมยาวนะให้ซื้อกับผู้หญิงผมยาวนะคะอันนั้นคือสื่อนำโชคของคนวันจันทร์คนวันจันทร์ช่วงระหว่างนี้หากมีการได้นั่งสมาธิได้มีการสวดมนต์ตัวเลขที่มาจากการนั่งสมาธินะคะบางทีเรานั่งนะคะตัวเลขจะลอยมาคนกำลังจะมีโชคนะแม่มดเคยได้โชคจากแบบนี้การนั่งสมาธิก็จะทำให้คุณมีโชคด้วยมันมีตัวเลขลอยมาหรืออะไรประมาณนั้นเลขนั้นคือเลขนำโชคของคนวันจันทร์เลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์สองสามหกหนึ่งห้าจ้ะสองสามหกหนึ่งห้านะคะเป็นเลขเด่นเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้จ้ะ แชร์ไปหน้าเฟซเลยนะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะเวลาคุณไม่มีเวลานะคะช่วงนี้อาจจะติดงานหรืออะไรต่างๆคุณจะได้กลับไปดูได้หลังจากที่แม่มดไลฟ์เสร็จนะคะแชร์ไว้หน้าเฟซคุณเลยค่ะคนวันอังคารเลขสามมาเลยค่ะใครเกิดวันอังคารมาขอเลขสามมานะเลขสามมาเลยจ้ะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะจะอยู่กันสามร้อยกว่าคนแล้วแสดงว่าชอบในเรื่องของตัวเลขนะขอให้โชคดีนะคะในวันพรุ่งนี้อ่ะคนวันอังคารนะคะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้คนวันอังคารโชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะจ๊ะระวังอุบัติเหตุอันตรายที่เกี่ยวกับรถนะคะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะเวลาจะซื้อนะคะเวลาจะซื้อเวลาจะเสี่ยงขอให้มีสมาธินิดนึงคุณอาจจะพลาดนะตัวที่ใช่ระวังด้วยนะจ๊ะอืมอาจจะมีเรื่องทำให้คุณหงุดหงิดใจพรุ่งนี้คนวันอังคารเนี่ยอย่าหงุดหงิดอย่าโมโหนะคะถ้าหงุดหงิดถ้าโมโหเมื่อไหร่นะโชคลาภมันจะหายดังนั้นทำอารมณ์เย็นๆเอาไว้นะคะคนวันอังคารพรุ่งนี้จะเสี่ยงโชคใช่ไหมอ่ะสื่อนำโชคของคนวันอังคารมาจากผู้หญิงท้องค่ะอยู่ใกล้ผู้หญิงท้องถามเลขจากผู้หญิงท้องนะจ๊ะเออหรือไม่ฉะนั้นถ้าเกิดตัวคุณท้องอยู่ซื้ออายุตัวเองติดไว้นะคะแต่ถ้าหากว่าไม่อยู่ใกล้ใครเลยล่ะไม่อยู่ใกล้คนท้องเลขจากต่างจังหวัดเลขจากแดนไกลที่มาจากผู้หญิงอ่าจะให้โชคกับคนวันอังคารนะคะเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคารสำหรับในวันพรุ่งนี้คือหนึ่งหกสองศูนย์เจ็ดนะจ๊ะหนึ่งหกสองศูนย์เจ็ดเป็นเลขเด่นเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารสำหรับในวันพรุ่งนี้หรือหนึ่งกันยายนนี้นะจ๊ะ มาพุธกลางวันนะคะขอเลขสี่มาค่ะสำหรับใครที่เกิดวันพุธกลางวันนะมาเลขสี่มาเลยค่ะคนวันพุธกลางวันขอบคุณมากนะคะเข้ามาเชียร์นะคะคุณเป็นสิริขอบคุณมากค่ะนะคนวันพุธกลางวันไม่ว่าขอเลขสี่มาจ้ะนะขอเลขสี่มานะคะอืมนะจดเอาไว้นะคะตัวเลขนี้จดเอาไว้เลยนะจ๊ะอ่าคุณเกิดคนอ่าจะจดได้ทุกวันก็ได้นะคะอืมขอบคุณมากค่ะอาจารย์รุ้งสวัสดีค่ะนะคะเอาละคนเกิดวันพุธกลางวันขอเลขสี่มาอ่าเลขสี่มาแล้วนะจ๊ะสำหรับสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวันก็คือเลขที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณอยู่อาศัยนะคะหรือเลขที่บ้านที่คุณจะนอนคืนนี้ก่อนซื้ออุทิศบุญให้พระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางทุกๆดวงวิญญาณในบ้านก่อนก่อนจะซื้อนะจ๊ะหรือไม่เช่นนั้นก็คืนนี้นะคะอนอนหลับฝันดีนะคะอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางนะจ๊ะแล้วก็พรุ่งนี้เสี่ยงเลขที่บ้านจ้ะเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่เลขที่ที่คุณอยู่นะคะที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะจ๊ะเลขเด่นเสริมดวงของคนวันพุธกลางวันก็คือเก้าหนึ่งเจ็ดสี่แปดนะจ๊ะเก้าหนึ่งเจ็ดสี่แปดเป็นเลขเด่นเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
พุธกลางคืนเลขแปดมาเลยค่ะใครเกิดพุธกลางคืนแม่มดขอเลขแปดมานะเลขแปดมาเลยจ้าวันนี้มาไม่ทันวันอังคารอ่ะวันอังคารสื่อนำโชคมาจากผู้หญิงท้องผู้คนผู้หญิงท้องหรือเลขจากแดนไกลจากต่างจังหวัดก็ได้นะจ๊ะคนวันอังคารนะแชร์ไว้หน้าเฟซค่ะเดี๋ยวคุณกลับไปดูนะเออจ้ะแชร์ไว้หน้าเฟซค่ะนะคะอืมอ่ะต่อไปค่ะคนวันพุธกลางคืนนะจ๊ะเลขแปดมานะคะเลขแปดมาคนวันวันพุธกลางคืนวันอ่าพรุ่งนี้นะคะคนวันพุธกลางคืนนั้นโชคไม่ค่อยเด่นสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนอ่าสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานให้ซื้อติดเอาไว้และในวันพรุ่งนี้นะคะถ้าหากว่าคุณเข้าไปในเฟซนะใน Facebook ในเฟซในเพจหรืออะไรต่างๆถ้าเขามีการโพสต์ตัวเลขที่เกี่ยวกับแม่นางไม้แม่ตะเคียนนะคะหรือเป็นเทพของผู้หญิงก็ได้ก็แล้วแต่นะคะอันนั้นคือสื่อนำโชคของคนวันศุกร์เลยนะไอ้ของคนวันพุธกลางคืนเลยนะคะเลขเด่นเสริมดวงของคนวันพุธกลางคืนคือหนึ่งสองแปดเก้าห้านะคะหนึ่งสองแปดเก้าห้าเป็นเลขเด่นเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะในวันพุธกลางคืนในวันเฉพาะวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เลขห้ามาเลยค่ะคนวันพฤหัสจ้า อูน่ารักมากเลยเหมือนรู้เลยนะคะคุณกันนสาขอบคุณมากจ้ะคุณหญิงขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคนวันพฤหัสรอเลขเลยใช่ไหมสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคของคนวันพฤหัสนะคะมาจากอายุคนตายเลขฝาโลงหรือตัวเลขที่มาจากคนตายนั่นเองนะจ๊ะหรือถ้าหากว่าคุณได้ไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญลงศพจะมีใบอนุโมทนาบัตรมาเลขตัวเลขที่มาจากใบอนุโมทนาบัตรของเกี่ยวกับการทำบุญลงศพเติมตรงนี้นะคะจะเป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันพฤหัสนะจ๊ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะตามเลขตัวเก่าตัวเดิมไว้ด้วยเลขตัวไหนที่คุณตามเอาไว้นะคะให้ซื้อติดๆไว้หน่อยนะจ๊ะเลขเด่นเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะหนึ่งสามสองศูนย์แปดนะจ๊ะหนึ่งสามสองศูนย์แปดเป็นเลขเด่นเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสเฉพาะวันพรุ่งนี้นะคะหรือวันที่หนึ่งนี้เท่านั้นนะจ๊ะ เลขหกมาค่ะคนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์ นะคะคนวันศุกร์นะคะเลขหกมาเลยค่ะวันศุกร์จ้า นะคะ วันศุกร์ค่ะวันศุกร์นะคะวันพฤหัสไปแล้วนะจ๊ะแชร์ไปหน้าเฟซนะคะแชร์ไว้หน้าเฟซเก็บไว้ดูนะจ๊ะหลังจากที่แม่มดไลฟ์จบนะคะเออจะได้รู้นะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันคุณเกิดวันอะไรนะคะจดตัวเลขไว้นะคะคนวันศุกร์มาแล้วนะจ๊ะสำหรับคนวันศุกร์นะคะคุณนั่งรถทะเบียนอะไรในวันพรุ่งนี้รถที่คุณเป็นเจ้าของถ้ามีหลายคันคันที่มีปัญหาคันที่ถูกชนคันที่กำลังเข้าซ่อมนะคะอันนั้นคือสื่อนำโชคของคนวันศุกร์เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานบ่อยๆที่ใช้ดีลงานอันนี้คือสื่อนำโชคของคนวันศุกร์เลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์นะคะเจ็ หนึ่งสี่แปดสอง ค่ะ เจ็ดหนึ่งสี่แปดสอง เป็นเลขเด่นเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ เฉพาะวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ คนวันเสาร์วันพรุ่งนี้นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ เลขที่มาจากการคำนวณนะคะ เลขที่มาจากการคำนวณ หรือถ้าหากว่าใครได้เลขจากแม่มดไป เลขรหัส เอ ที เอ็ม นะ เลขรหัส เอ ที เอ็ม อันนี้ก็จะเป็นสื่อนำโชคกับคนวันเสาร์ ใครที่ได้รหัส เอ ที เอ็ม จากแม่มดไปนะ อันนั้นเอามาใช้เสี่ยงโชคได้เลย เพราะว่ากำหนดจิตเอาไว้นะจ๊ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ อ่ะไม่ใช่ค่ะ เลขที่บ้านขอโทษทีค่ะเลขที่บ้านนะ เลขที่บ้านของคนวันเสาร์นะ เลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัยนะจ๊ะ คือสื่อนำโชคของคนวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เลขเด่นเสริมดวงของคนวันเสาร์นะคะ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าหก ค่ะ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าหก เป็นเลขเด่นเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์เฉพาะวันที่หนึ่งกันยายนนี้เท่านั้นนะคะ